ความสำเร็จเกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เรารู้กันเนาะอาจจะมี IQ ที่สูงความฉลาดของคนที่ลงมือทำ หรือ โอกาสที่เขาได้รับ หรือสิ่งต่าง ๆ ที่เขาได้มี เหมือนต้นทุนเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีไม่ได้ก็คือการมีวินัยในการลงมือทำว่าถ้าทำครั้งเดียวก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เนาะมันต้องทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่องเพราะบางครั้งคนที่เขาฉลาดก็จริง IQ สูงก็จริง เครื่องมืออุปกรณ์ครบพร้อมก็จริง แต่ว่าแค่ทำครั้งเดียว ผลลัพธ์ยังไม่สำเร็จและเขาก็ท้อทำให้แบบ หมดกำลังใจไม่เกิดการลงมือทำอย่างต่อเนื่องเนาะ แต่ถ้าเรามีวินัยในการลงมือทำซ้ำๆมีความอดทนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวมันก็จะสำเร็จเองฝึกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนเกิดทักษะ สิ่งเหล่านั้นก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แม้แต่ว่าเราไม่มีอะไรก็ตาม